ว่าเกาะนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับกัมพูชามากกว่าเวียดนามอีกนะเพราะว่าในอดีตนะครับที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชามาก่อนครับจนมาถึงในช่วงยุค
ที่เคยมา
นี่นะป่ะเนี่ย
นี่นะฮะ ท่าเรือ
ถึงแล้วแต่ยังหลับอยู่ครับ
โกโก้ ไปโกโก้ไป เรือใหญ่
ไหนเรืออยู่ไหนชี้เร็ว
นี่ไหม ใช่แล้ว
ไหนเรือครับไหนเรือ มันต้องเสียงอย่างนี้เลยเหรออ๋อเรือ
คนต่อคิว เยอะเลยนะครับแต่ว่าลำไหนยังไม่รู้ เด็กน้อยใจจดใจจ่อ ไหน
ขึ้นเรือครับเราไปขึ้นเรือไปไหม ขึ้นเรือ มีตั๋ว ด้วย ค่าตั๋ว20 บาท เด็กกับผู้สูงอายุ ฟรี ปิดขายตั๋ว กี่โมงวะ <laughs> 5 โมงเย็น ได้ตั๋วมาแล้ว เรือชัดเลย แล้วก็ต้องมาต่อแถวขึ้นเรืออีก ไหนเรือฮอปเอาเรือไหน เอาเรือนี่ไหนอ่ะ
เอาเรือรบครับ
เอาคันใหญ่ลำใหญ่นี่เลยเหรอครับ
เอานู้นไหมเอานู้นไม่เอาอันนู้นเล็กไปเหร่อ
นี เดี๋ยวเราจะไปเรือลำนี้กัน แดดมันร้อนอ่ะเนอะลูกเนาะฮอปครับ น้อง มองไม่วางตาเลยเหรอ กำลังจะได้ขึ้นเรือแล้ว นี่เจ๊เอ๋ ขึ้นเรือเรืออยู่ไหนขึ้นเรือไหน เออขึ้นเรือนี้
HoppyGoGo
น้อง มันต้องขึ้นบันไดป๊าป๊าก็เลือกที่จะถ่าย เขาไม่เลือกที่จะแบกน้องอีกแล้วครับ จับมือหมาม่าด้วยจับมือโอเคเดี๋ยวมาม่าดูให้ค่ะ เดี๋ยวมาม่าดูให้ค่ะ มาดูให้ค่ะ คือเพิ่งเอาขึ้นมาว่าเขามานี่หรือเปล่า
<laughs> มีหนังสือภาษาไทยด้วยนะครับ นู่นบ้างมาม่าอยู่ไหน มาม่าไปทางนู้น น้องฮอปน้องฮอปจะดูอันไหน นี่ไหมนี่มีปลาใช่ป่ะ ปลาหรือเปล่า นี่ว่าปลา อันนี้คือค่าเงินที่เขาใช้นะครับ เป็น unit ก็จะแปลงค่าเป็นไทยครับ100เท่ากับ80 บาท หมวดตรงนี้น่าสนใจครับ เป็นพวกภาษาอังกฤษง่ายๆ นี่ เรามีตังค์มาแค่500 บาท เราซื้อได้แค่นี้
รับเงินสดเท่านั้น
เพราะว่าที่นี่รับเงินสดครับ เราลืม เราไม่ได้กดตังค์มา
หนิงนี่
ไปร้อนแล้ว
แต่ถ้าไม่นั่นเอาน่าสนใจทุกเล่มเลยนะตรงนี้
ส่วนมากเป็นนวนิยายครับ ของเด็กมีแค่ช่วง แถวแรก
น่าจะเป็นพวกซินเดอเรลล่า
ๆ แล้วก็จะเป็นของเด็กโตหน่อย เด็กโตของเราเด็กน้อย โอ้โห คนต่อแถวจ่ายเงินเยอะเลย ไหนฮอปร้อนไหมครับ ฮอปปี้ ฮอปปี้ไหน ฮอปปี้มองป๊าป๊าหน่อย ใส่หมวกครับ เดี๋ยวแล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้ว เขาไม่มีทอนครับ ต้องคืนไป1เล่ม
เล่มสุดท้ายที่ขึ้นไป20 บาทเองเสียดาย
อันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะครับ มีของกินมีน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะไปเลย ไปหากินข้างนอกเลย
เพราะเราไม่มีตังค์แล้ว Oh my god! อ้าว bye bye เรือเร็ว bye bye เรือ bye bye กลับแล้ว bye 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 ไหนมีอะไรอะไรอยู่ในบ้านบ้าง เป็ดเหรอ เป็ดยาง มีอะไรอีกไหนฮอปรู้จักอะไร อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ อันนี้อะไร แปรง
แต่เส้นครับ
ไหนอ่ะ
อาหารก็ช้านิดนึงเพราะทุกอย่างเขาจะทำสดๆใหม่ๆเท่านั้นครับ
อันไหนชี้ ที่เป่าผมไงที่หม่าม้าเป่าผมอ่ะ
ชามละประมาณ 75,000 ดองก็ราวๆ100
ไดร์เป่าผม
บาทครับ